นะคะ คลิปนี้แม่จะมาเปิดดวงน้องเอ่อ <coughs> น้องต้อม เกิดอะไรขึ้นในวันที่เขาขึ้นเวที เพชรลำเพลินนะคะแนวทาง ความนิยมหรือ เอ่อเขาเรียกว่า จะมีความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวแม่จะมาเปิดดวง ลูกต้อมหรือน้องต้อมนะคะโอเคมาดูกันเลยค่ะ ชื่ออะไรนะลูกลูกต้อมแสงจันทร์พันมาลาถูกต้องไหมลูก แสงจันทร์พันมาลาเนาะ แสงจันทร์พันมาลาโอเค นะคะการเปิดดวงตรงนี้ <coughs> ไม่ได้เปิดให้ใครเสียหายแต่เรา เอฟ ซี อยากรู้ว่าในวันที่ลูกต้อมขึ้นเวทีเพชรลำเพลินนั้นมันจะทำให้ มีกระแสแบบไหน แต่ถ้าที่แม่ดูก็คือ เอ่อ น่าจะเป็นกระแสบวกซะมากกว่า ส่วนเขาจะมาหนุนพลพแค่ไหนมาดูกันค่ะส่วนตัวเลขนะคะแม่จะกำหนดเองเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์สดเนาะ โอเคนะคะแม่จะหลับตาหยิบตัวเลขก็แล้วกัน จริงๆแม่จะลืมตาก็ได้เพราะว่าไพ่มันคว่ำอยู่ไพ่มันไม่ได้หงายแม่ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหน โอเคนะคะ ไพ่ที่ดีที่สุด ออกหมดแล้ว ไพ่ที่ดีที่สุดสำหรับ แสงจันทร์พันมาลาออกหมดแล้วนะคะทุกคน ไพ่ใบที่หนึ่ง แม่ไม่รู้ว่าลูกต้อมบ้านอยู่ตรงไหน แต่เท่าที่ดูจากไพ่บ้านเขาอยู่ไม่ไกลจากน้ำ เด็กคนนี้บ้านอยู่ใกล้น้ำแน่ๆ อืม เป็นคนใจร้อน อืม เป็นคนใจร้อน เป็นคนมี มีเซนส์ เป็นคนมีสัมผัส นะคะ เอ่อ สองสิ่งรวมกัน เด็กคนนี้แม่บอกได้เลยว่าดื้อ ลูกต้อมเป็นคนดื้อนะคะ เขาเป็นคนที่ เอ่อ ถ้าโกรธถ้าเกลียดใครแล้วคือไม่ไปเผาผีเลยล่ะ อ่า จนตายก็ไม่ให้อภัยคนคนนี้ ถ้าได้โกรธเกลียดใครนะ แต่เขาไม่ค่อยโกรธไม่ค่อยเกลียดใครหรอก แต่จริงๆนางเป็นคนใจร้อนนะคะ เป็นคนใจร้อนเนาะ อนาคต จะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่ว่า เรื่องงานมันขึ้นคำว่าเดินทางไกลนะคะ เรื่องงานขึ้นคำว่าเดินทางไกล เรื่องการเงิน ถ้าอยู่ในมือไม่เป็นไร เมื่อไหร่ที่อยู่ในบัญชีโอนระเบิดระเบ้อเลยยายคนเนี้ย โอนเงินเหมือนสงครามเลย เนาะ แต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกป้องคุ้มครองกายสังขารน้องก็คือพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะ และข้อสำคัญนะคะ เขาได้เพื่อนดี อ่า ลูกต้อมเนี่ยเขาได้เพื่อนดี มีเพื่อนอุปถัมภ์ค้ำชูแบบนี้ค่ะ หรือจะ บ่งบอกไปถึง เอฟ ซี อบอุ้มเขาก็ได้นะคะ นี่คือตรงนี้เขาเรียกว่าเพื่อน อืม เพื่อน กัลยาณมิตร คือ เอฟ ซี อบอุ้มเขา อืม ในครอบครัวก็มีการพบเจอกันนะคะ แต่แม่มองว่าแม่ไม่รู้ว่า เขามีแฟนหรือเปล่า แต่ตรงนี้ แล้วก็เรื่องความรัก เรื่องความรักของลูกต้อมเขา แม่แม่แม่จะพยายามไม่เจาะมาก แต่แม่บอกได้เลยว่า เด็กคนนี้ไม่ได้มีความรักที่ราบรื่น ความรักเขาไม่ได้ราบรื่น นะคะ เพราะเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อสมหวังเรื่องความรัก เขาเกิดมาเพื่อสร้างสมบารมีนะคะ เด็กคนนี้เกิดจากการบำเพ็ญเพียร เขาเป็นคนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงลูกต้อมน่ะ นึกจะพูดเขาก็พูด นึกจะไม่พูดเขาก็ไม่พูด บางครั้งดูเหมือนเขามีโรคส่วนตัวสูงแบบนี้ค่ะ เขาไม่ได้โกรธเกลียดใครเพียงแต่ว่า เหมือนเขาเป็นคนสองร่าง บางทีก็ อาจจะเป็นหญิงหรือชายก็ได้ในร่างของเขา นะคะ แล้วก็ถ้าลูกต้อมเข้ามาฟังแม่หญิงเปิดดวง ให้รู้ว่า ไปทำบุญให้แฟนในในโลกแห่งวิญญาณด้วย เหมือนเขามีแฟนเป็นผีหรือมีผีเป็นแฟนก็ได้ค่ะ บางทีคนเราเกิดมาหลายภพหลายชาติบางทีเราอธิษฐานว่าเออจะต้องเจอกันในภพภพทุกชาติ แต่แฟนเราไม่ได้มาเกิดเขารอเราอยู่ในโลกแห่งวิญญาณ เพราะนั้นลูกต้อมต้องไปทำบุญให้แฟนที่ที่อยู่ในโลกแห่งวิญญาณด้วยนะจ๊ะ อืม แล้วก็โดยรวม <coughs> <coughs> โดยรวมสำหรับลูก เอ่อต้อมเนี่ย มันจะขึ้นแค่ว่า มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูน้อง มีเพื่อนดีนะคะ มีเพื่อนดีหรือมีกัลยาณมิตรที่ดี แต่ในตำแหน่งงาน <coughs> มันขึ้นแค่ว่าเดินทางไกล <coughs> มันไม่ได้ขึ้นว่า สมหวังหรือสำเร็จอะไร นะลูกนะ แต่แม่หญิงจะไปเปิดดวงผู้ใหญ่บ้านสายจวด อืม เพราะว่าในดวงของลูกต้อม มันจะขึ้นแค่ว่าเดินทาง และเขาก็ ใจร้อนระวังจะมีสงครามหรือทะเลาะกับใครก็ได้แบบนี้ค่ะ เพราะน้องเป็นคนใจร้อน ลูกต้อมดูงิมงิมจิมจิมแบบนั้นเขาใจร้อนนะคะ เขาไม่ใช่คนยอมคนนะ ถ้าไม่แน่จริงไม่เจ๋งจริงอ่ะ มันไม่ข้ามน้ำแม่โขงมา แล้วมันต้องต่อสู้กับอะไรหลายๆอย่าง เพราะได้กล่าวว่าอีหลุดคีเนี่ย ก็โทรไป ไปกวนเขา เออถ้าไม่แก่งถ้าไม่แข็งจริงอ่ะ เขาจะไม่ยืนได้แบบนี้ เด็กคนนี้ถือว่า เขาไม่ยอม เขาก็ไม่ได้ยอมใครง่ายๆนะอ่า แต่แต่เขาก็ไม่ได้สร้างความแตกแยกอืมเขาใจร้อนก็จริง แต่แม่มองว่าเขาก็เป็นคนดีคนหนึ่ง และโชคดีของโชคดีคือมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูเขา มีผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีเพื่อน มีพี่น้องคอยอบอุ้มเขาอย่างนี้ค่ะ <coughs> นะคะ ส่วน สุขภาพไม่มีปัญหานะคะ เพียงแต่ว่าอนาคตเหมือนเขามีการลังเลที่จะตัดสินใจอะไรบางอย่าง เนาะ จะดีไม่ดีเราจะไปดูที่เจ้าของวงแล้วล่ะ อืม เพราะเพราะต้อมเขาก็แค่เป็นคนที่ไปร่วมนะคะ แต่ว่า ถ้าจะดีไม่ดีต้องดูที่ดวงผู้ใหญ่บ้านว่าจะเป็นเช่นไร แม่สรุปให้การเดินทางลูกต้อมไม่มีปัญหาแต่ระวังสงคราม คือหมายความว่ามีคนชวนเขาทะเลาะล่ะ อืม อันนี้มันชัดเจนมาก และนางก็เป็นคนไม่ยอมคนด้วย อ่า ลูกต้อมนะ ถ้ามันไม่จริงๆมันก็อยู่ไม่ได้แบบนี้ คือหมายความว่า การที่เขาเข้ามา พลปมันก็มีอีหลุดคีมันมาก่อนอยู่แล้วล่ะ มันก็ต้องละลานน้อง แต่น้องก็ไม่ยอมคน ทำให้น้องแบบว่า ไม่มีปัญหา เพราะเขาพร้อมต่อสู้อยู่แล้ว และเขาก็ไม่กลัวด้วย <laughs> แจ๋ว <laughs> โอเคนะทุกคน และเจอกันในดวงของผู้ใหญ่บ้านสายจวดอีกสักครู่ เดี๋ยวแม่โพสต์ขึ้นให้ดู แล้วก็ <coughs> ปีชง สี่ปีนักษัตริย์ ปีจอ ปีมะโรง ปีฉลู ปีมะแม่เต็มตัว แม่มีคำตอบให้แล้ว นะคะ เดี๋ยวแม่จะขึ้นไลฟ์แต่ว่าขอทำคลิปก่อนนะจ๊ะ